อ่ะนะครับกล่าวสุดที่เรื่องอยู่ผมปีเตอร์นะวันนี้จะเกม Minecraft นะครับแต่ไม่ใช่มาในSurvival Mode นะฮะเรามาใน Creative นะผมจะมาทดลองอะไรนิดๆหน่อยๆนะก็คือ part ที่แล้วใน Minecraft Survival เนี่ย เราอะ เจอ Nether Fortress แล้วใช่ไหม Nether Fortress อะไรสักอย่างนี่แหละ นะฮะแล้ว <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็พิกัดเนี่ยใน Nether เนี่ยมันอยู่ที่ x 683นะฮะแล้วก็ y 35นะครับส่วน z เนี่ยอยู่ที่ลบ188นะฮะ แล้วก็ผมก็จะมาทดลองไง ก็คือเรื่อง seed อะไรไม่ต้องห่วงนะ ผมเอา seed ใน Survival มาใส่ใน Creative แล้วนะครับ ก็คือถ้าใครจำได้เนี่ยตรงนี้จะเป็นบ้านเรานะ ตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็นบ้านเราเลยนะฮะ เนี่ยพิกัดก็แบบพัน พันนี้เลยอะพันไหนวะ พันนี้พันก็เป็นพันอะก็เป็นพันอะนะฮะพิกัดก็อยู่นี้เลยตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครจำได้นะใน Creative นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านใหม่เรานะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นประตู Nether ส่วนการเดินทางเนี่ย จะลองว่าพิกัดมันเป๊ะหรือไม่เป๊ะนะฮะผมก็จะมาลองใน Creative นะฮะ ก็คือ ผมไปรู้มาว่าใน Nether เนี่ยระยะทางมัน x y z อะไรพวกนี้มันหาร8กับในชีวิตจริงใช่ไหม นี่ผมไปรู้มานะ ผมก็มั่วนะ ไม่รู้จริงป่ะ แล้วก็ ผมได้เอาเลขพวกนี้มาลองหาร8ดูนะฮะ อย่างเช่น6 8x เนี่ยแกน x เนี่ยเป็น683นะฮะ683นะฮะหาร8เท่ากับ 85.375 นะครับ ก็คือ จุดเนี่ยมันยังเป็น3นะทศนิยมเนี่ยก็คือ 85 ไปเลยนะ ส่วน 35 หาร 8 ก็ได้กับ y 4นะครับ 4.375 นะฮะ แล้วก็ส่วนแกน z เนี่ยเป็นลบ88นะลบ188 หาร 8 23.5 นะครับก็เป็นประมาณ 24 นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็มาทดลองดูนะ ถ้าผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับ ผมก็มาทดลองอ่ะผมก็เล่น Minecraft ไม่ค่อยเก่งนะ ส่วนเรื่อง การเดินทางเนี่ยผมอาจจะ TP ไปนะ เพราะว่าเดินเนี่ยมันไกลมากๆครับ พิกัดบนโลกเนี่ยเราก็ต้องไปที่ 85 4 23 ใช่ไหม เราก็ต้องแบบมันไกลมากๆเลยนี่เราอยู่ที่พิกัด 1013 นะครับ69 ลบ2นะ ผมก็จะteleport ไปนะก็คือ TP ไม่รู้ยังได้ไหมนะคำสั่งแบบนี้นะครับ85 4นะครับ แล้วก็ลบ23นะฮะ ลบ23อ่ะเรามาดู ตอนนี้เราก็อยู่ใต้ดินเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองขุดขึ้นไปดู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวนมันลึกมากเลยเนี่ย เราอยู่ใต้มหาสมุทรอะทุกคน คิดดู โอ้โหนี่เราแบบ ผมมาอยู่ใต้มหาสมุทรอะ แล้วก็มีเกาะอยู่ตรงนี้นะฮะ คือเนี่ยอาจจะเป็นพิกัดที่ไม่เป๊ะนะฮะผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะ แกน y เนี่ยมันอยู่ที่4เลยนะผมลองไปสร้าง Nether ประตู ใน ประตู Nether ตรงนี้ทุย ก็ประมาณนี้นะลองไปสร้างดู นะครับ ใน Nether เนี่ยอาจจะต้องโผล่ที่ประมาณ ต้องโผล่ที่600กว่าลองดูนะผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็เลยมา ทดลองนะฮะ ถ้าไม่ทดลองเราก็ไม่รู้นะครับ ถ้าได้ผลเนี่ยผมอาจจะสร้างใน Survival นะฮะ เพราะว่า seed มันก็ seed เดียวกันฮะอ่ะโอเค แล้วเข้ามาใน Nether แล้วนะครับนี่โอ้โหปราสาทอยู่ข้างหน้าเราเลยนะฮะตอนนี้เราไปโผล่ที่พิกัด ทำไมมันผมว่า มันคงไม่ใช่ที่เราคิดไว้นะฮะ อันนี้มันก็หารเกินนะครับ มันก็ถูกนั่นแหละ85หาร8นะฮะมันก็โอ้โห ได้683อ่ะ ไอ้ Nether มันก็หารให้นะแต่โอ้ปราสาทมันอยู่นี่นะ ปราสาทที่เรามาหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะฮะ ก็น่าจะเป็นปราสาทที่เรามาแหละ ไม่ใช่นะปราสาทนี้ใหญ่กว่านะครับ ส่วนใน Nether เนี่ยผมลอง เอางี้ดีกว่าใน Nether ผมลอง TP ไปที่683 35 -88 นะครับ -88 อ่ะลองดู มืดเลย เฮ้ยแล้วนี่เราอยู่ในหินนะเพราะจำได้ไหมตอนที่เรามาเนี่ยโอ้โหกระตุกวันนึงนะฮะ ขออภัยฮะ ตอนที่เรามาเนี่ยเราขุดนะครับชิบหายแล้วออกมาไงเนี่ยโอเค นี่ตอนที่เรามาเนี่ยเราขุดมาจากประมาณตรงนี้นะเราต่อบล็อกเข้ามาเลยนะ บล็อกเราต่อมาตรงไหนเนาะผมก็จำไม่ได้นะสิ แต่ว่า ผมนึกไม่ออกว่ะ เราต่อบล็อกมาจากไหนวะ ชิปเป่งแล้ว นี่มันที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เราลองเข้าไปดูดิ ผมก็จำไม่ได้ว่ะชิบหายแล้ว แต่จำได้ว่านี่ถ้าไม่มีทางขันเงี้ย ใช่เลยนะฮะ แล้วถ้าถามว่า เราไปในโลกจริงๆของเราเนี่ยพิกัดมันจะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองดู นะว่าพิกัดมันเท่าไหร่ ถ้าเราสร้างประตู Nether กลับไปเนี่ยตรงนี้เรายังไม่ได้มานะ อาจจะยังไม่ spoil ตัวเองแล้วกัน จะมาลองมาแค่นี้อ่ะเพราะว่าตรงนี้เรายังไม่ได้มาไง ผมต่อมาจากตรงนี้เหรออ๋อใช่ผมต่อเราต่อมาจากตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นพิกัดที่63733 -191 นะฮะ แป๊บนึงนะ637นะฮะ33แล้วก็ -191นะฮะ นี่ เราลองสร้างประตู Nether ตรงนี้ดูฮะว่าจะไปออกที่พิกัดไหนนะครับ มันจะหารแปะแบบที่ผมคิดหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะผมก็มั่วเอานะฮะ ลองไปดู โอ้โหนี่เรามาอยู่แบบกลางมหาสมุทรนะครับ พิกัดที่ 5,000 กว่าๆเลยนะคิดดู แล้ว teleport มาไกลมากไกลจากบ้านมากมากนะครับ ถ้าก็คือ ทางที่ง่ายที่สุดนะ ถ้าเราจะเดินแต่ว่าปราสาทเราก็พบใหม่เลยนี่พิกัด 85 กว่านะครับเดี๋ยวเราลองไปพิกัดเดิมนะ โอเค ตอนนี้เราก็ขุดขึ้นมาแล้ว โอ้กระตุกนิดหน่อยขออภัยฮะไม่นิดหรอกกระตุกมากด้วย พิกัดบนเนี้ยมันเป็น พิกัดตรง แป๊บนึงนะ80 กว่าใช่ไหมเราเข้ามาใน Nether เนี่ยเหลือ10 กว่าก็ประมาณ น่าจะหาร8หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ ตรงนี้มัน84 กว่านะพอเราเข้ามาใน Nether ปุ๊บ เหลือ13นะครับ84ใช่ไหม ลองดูนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะมันลองมั่วเนี่ย84หาร8เหลือ 10.5 นะครับ ลองทุบประตูออก ตอนนี้เป็น y 13ว่ะ แต่ว่าเราก็พบปราสาทใหม่นะแต่ผมจะไม่ spoil ตัวเองนะฮะเดี๋ยวผมเล่นโลกนี้เสร็จเดี๋ยวผมก็ลบไปเลยนะแต่ว่าเราก็รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมีปราสาทใหม่นะครับ แต่มันอยู่พิกัดไกลมากเลยดิ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ลองเป็น ไซเบอร์นะฮะแล้วก็ ลองทับคิวดูนะครับ เอา ลืมฮะ พิมพ์ผิดโอเค แล้วโอ้ แมวมันเล่นนะตกใจเมื่อกี้ แล้วก็ตึ๊บเป็น game mode หนึ่ง บ้านเราอยู่นี้ ประตู Nether เราอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปสร้างใน Nether เนี่ยพิกัดมัน ไกลเลยอะ 5,000 กว่า แล้วผมลองดูนะ683นะครับ683นะ คูณ8นะครับ ก็ 5,000 กว่าๆนะครับ 1,400 เลยนะ โอ้แล้วถ้าหาร8อ่ะ ก็คือ85นะครับ ก็คือเนี่ยใน Nether นะหาร8เนี่ยผมได้พิกัดที่85 กว่าๆนะครับ หรือว่าพิกัดมันก็คือปราสาทเดียวกันหรือเปล่า มันใช่ปราสาทเดียวกันหรือเปล่าวะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ะ แต่ลอง ไปใน Nether อีกทีฮะ มันพิกัดเดียวหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้นะผมมั่วเอาอ่ะ เพราะว่าผมไปดูแบบไปอ่านอะ ใน Google อะ มันเขียนว่ามัน อ่านพิกัดใน Nether นะครับหาร8หาร8อะไรสักอย่างนี่แหละ อาจจะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมนี่ก็ไม่ใช่คนที่เล่น Minecraft เก่งนะครับเป็นคนที่แบบเล่นทั่วๆไปนี่แหละ แต่ว่าจะมาลองดูวิธีลัดอะไรพวกนี้ไงแต่ว่าเราอยู่ที่พิกัดเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะเดินกลับบ้านนะที่เราอยู่ที่พิกัดพันกว่า เออว่ะทำไมเราไม่รู้บ้านว่าเราพิกัดเท่าไหร่วะ แต่ว่าต้องการไปทางที่มันใกล้ที่สุดไง ถ้าเป็นพันกว่าเลยเหรอ ลองเข้าไปดูใหม่นะ นี่ก็เป็นปราสาทนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นปราสาทที่เรามาไหม ผมว่าไม่น่าใช่ว่ะอันนี้มันจะเป็นปราสาทใหม่เลยฮะ เอาเป็นว่าผมจะไม่ spoil ตัวเองแล้วกันนะครับ ก็คือ เอาง่ายๆนะถ้าจะเดินทางไปเนี่ย ก็ต้องไกลน่าดูนะถ้าผมลอง สร้างประตูใหม่ประมาณ ตรงนี้อยากรู้ว่ามันจะไปออกประตูเดิมไหม ผมก็ลองมั่วดูนะอาจจะไม่ success นะฮะแต่ก็ ถือว่าได้รู้อะไรใหม่ๆบางอย่างด้วยนะครับ นะครับโอ้โหเหมือนว่า Minecraft นี่จะเจ๊งไปแล้วนะ คือมันค้างเเอา ค้างปุ๊บมาเลยอะ เฮ้ยอะไรเนี่ย แล้วถ้าเราไปที่พิกัด ที่เราเจอปราสาทใช่ไหม สมมติเข้าไปใหม่เอเวนเข้าเข้าออกออกและ frame rate ก็ drop เนี่ย683ใช่ไหม ไม่ใช่สิ นี่อ่ะลองดู โอ้ยกระตุกกระตุกขออภัยด้วยฮะ ความเก่ากากของคอมสมมุติว่าเรามาประมาณ เราขุดมาในประมาณตรงไหนวะเมื่อกี้เราขุดมาประมาณตรงนี้ เราแม่งไปออก 5,000 กว่าใช่ไหม ตรงเนี้ยไปออกประมาณ 5,000 กว่าถ้าถามว่าไกลจากบ้านไหมไกลจากบ้านประมาณ 4,000 เลยอะ 3,000 กว่านะโอ้โหไกลนะเนี่ย ถามว่าไกลไหมไกลโคตรนะ คือมันในนี้มันคูณ8เข้าไปใช่ไหม เราก็ต้องหาระยะทางที่มันคูณให้ถึงบ้านเราอะ ก็ต้อง พิกัด เฮ้ยมัน 6,400 ใช่ไหม แป๊บนึงนะผมก็มั่ว 6,041 คูณ 5 นะครับ มันต้องพิกัด 3,000 กว่านะฮะ 3,100 อ่ะเอ้ยคูณ8 5,128 นะฮะ แล้วถ้าเรา ก็ต้องเราต้องสร้างประตู Nether ที่ประมาณพิกัด100กว่านะครับถึงจะ อยู่ใกล้ๆบ้านเราที่สุดนะฮะไม่งั้นก็พิกัดประมาณ พิกัดประมาณผมไม่แน่ใจว่ะ 150ประมาณ150นะฮะก็คือ เราต้องถอดหลังไปอีกอะ ผมก็ไม่แน่ใจนะมาทดลองนะ ผมไม่กล้าฟันธงเหมือนกันนะ แต่150นี่ก็เกือบถึงบ้านแล้วนะ นี่ก็400กว่า มันต้องไปดูก่อนว่าเราออกมาจากประตู Nether ในพิกัดเท่าไหร่นะแต่ผมขอมาลองก่อนนะว่าพิกัดที่เรามา150เนี่ย จะถึงบ้านไหมนะลองดูก่อน ใกล้เคียงพิกัดบ้านวะ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้ว ขึ้นไปบนอีกเอา ขึ้นไปบนนะ150 150ใช่ไหม โอเคประมาณนี้แป๊บนึง ต้องไปอีกนิดหน่อย ตรงนี้กัน148นี่แหละอ่ะ ลองกลับบ้านดูนะ พิกัดมันก็600กว่าก็ไม่ไกลมากนะ แต่ไป 4,000 กว่าไม่ไหว นี่เรามาอยู่ที่ 1,100 โอ้โหมันก็ใกล้บ้านมากนะเนี่ย คือทะเลทรายนี่ผมเคยมาเลยนะ ใครที่เคยดูคลิปเนี่ยก็ใกล้ใกล้จากใกล้บ้านเรามาใกล้บ้านเรานะ ก็ประมาณ เราต้องมาสร้างประตู Nether ที่พิกัดเท่าไหร่วะมันคูณ8หรือมันหาร8วะผมไม่เข้าใจเลยวะ เราออกมาที่ 1,800 ใช่ไหม เราออกมาที่ 1,800 เหรอ เราก็ต้องกลับไปที่พิกัด 5,000 กว่าเพื่อจะเข้าไป ใน Nether นั้นใช่ไหม ก็คือถ้า 1,800 ตอนนี้เราอยู่ที่พิกัด 1,188 นะฮะ 1,188 หารฮะหาร8ดูอ่ะ อยู่ที่พิกัด448เหรอ แล้วพิกัดนี้มัน683นะครับ ก็ต้องไปที่85อะไรวะเนี่ย งงไปหมดแล้ว คือแบบใน Nether เนี่ยพอออกมาเนี่ยมันจะคูณ8ในโลกจริงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แต่พอเราเข้าไปมันจะหาร8เราก็ต้องหาทางใหม่อ่ะเดี๋ยวผมไปลองศึกษาใหม่นะฮะนี่ขอเป็น part แรกนะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะฮะ แค่มาทดลองเฉยๆนะครับก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะฮะ ใครรู้หรือว่าใครเชี่ยวชาญด้านนี้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะผมไม่ได้เก่ง Minecraft มากนะครับอ่ะ ขออภัยในที่แบบผิดพลาดที่ fail นะแต่ก็แบบมาทดลองอ่ะพอได้รู้เหมือนกันนะ อ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ